I low battery darling. I call you.
ทำไมไกลจัง เราจะเดินทางเข้าไปสู่ประเทศไทยนะคะ สวัสดีประเทศไทย ความคิดนางอัมมาลาบอกให้ขึ้นนำหลังหมู่แล้วสิได้ลงก่อน เพิ่นว่า เพิ่นคิดว่าคนเต็มสิได้ยืน พอสุดท้ายได้ลงนำหลัง <laughs> พอสุดท้ายได้เซ็นบัตรนำหลัง เป็นแนวใด
ฮัลโหล
ป้าเขาได้เห็ดปวกแซวๆ ได้ อยู่บ้านแม่เขาออกอยู่บ่
แม่บ่เคยหาออกตลาดคนเพ็ญเลย
ออกจากตลาดเห็นบ่
แม่ยังไปเอิ้นแม่
<laughs> เออ มาเดินบิ๊กซีค่ะ แต่ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกค่ะ รู้จะซื้ออะไร พาเจ๊นางมาเดิน รอบที่ 3 นะคะ ที่รหัสไอ้แอป SCB นางล็อก แต่ที่จริงคันมันเป็นเบอร์เก่า เฮาเฮ็ดเองอยู่บ้านก็ได้ แต่บังเอิญเบอร์เก่าบัดถิ่มมาเด้
บัดนี้ก็ยังแต่นางอะไรแอปเองบัดนี้
เออ นางก็แอปแอแอปเอง
เออ นางก็แอปเองบัดนี้ แล้วแต่นาง นางสิแอปท่าใดก็แล้วแต่
แม่น เฮ้ย มึงผู้หวังนะ นั่นเต็มโต๊ะ มึงผู้บ่ไอ้
ผู้สิรวย
เออ ผู้หวังรวยทางลอตเตอรี่นะ จะต้องถูกสักวันนางบอก
สิรวยแต่วันที่ 1 กับวันที่ 16
<laughs>
สิรวยแต่วันที่ 1 กับวันที่ 16
เข้าพุ้น ชั้น 2 เข้าบิ๊กซีพุ้น เข้าเทิงพุ้น ขึ้นเทิง ขึ้นเทิง เข้าบิ๊กซี ก็พุ้นอยู่เทิงพุ้นบิ๊กซีนะ วันนี้พานางมาเดินห้างนะคะ สัตว์ จุดประสงค์เขามาก็คือมาเฮ็ด มาปลดล็อกแอปธนาคารนางนั่นแหละค่ะ ต้องมาแบบเป็นชื่อพอล ล่าค่ะ แต่ก็สิมากินซีฟู้ด อยากกินซีฟู้ด อยากกินอาหารทะเล แซ่บๆ นัวๆ นะคะ พานางมาช้อปปิ้งนะคะ อันเด้เตานั่นเด้เห็นบ่ เตาแม่เหล็ก อันนี้แหละที่นางอยากได้ โอ้ย 500 ถืกโพด เอาราคาดีๆ เนี่ย นี่ 999 ดิเฮ้ย โอ้ย งามดีป่ะ ตัวนี้พัน อันนี้พันปลาย เท้าตัวนี้นะ คักๆ 1,800
นี่นะ นี่
ก็อันนี้แหละ มันมีหลายรูปแบบ คืออันเดียวกันแหละ เขาเอิ้นเตาแม่เหล็กเบิดแหละ ใส่สำหรับกระทะอันนี้ก็ได้ กระทะเทฟลอนก็ได้ กระทะอะไรยังก็ได้
เอาแบบอันนี้เท่าไหร่
แต่คุณจะเอาราคาใด
มันราคานี่เนาะ มันบอกราคาพันปลายนะ
คือ 1,800 2,000 ไม่ได้นี่นะ อันนี้ราคา 1,100 จะมันเพไว ส่งให้มันติ เต็งน้ำหมักไส้พอหนึ่ง มันไว
มันไว
เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ เฮาอยู่หอคือตัวแบบนี้นะ มันสะดวก
แม่น มันสบาย
เปิดปุ๊บแบบเดียวแล้วเลย เต็งน้ำหมักไส้แต่สะไดไม้ใดมาแล้ว ยุงเทศเต็งกับหมักไส้
มีราคา 99 ราคาพันปลายเนาะ
หม้อมันก็คักๆ เลยตัวราคา 1,800 นะ โต มาเหมากระเป๋าใบที่สี่หรือเปล่าเนี่ย มันมีแต่ใบตาหาก เอารถเฮ้ย ราคากะ 700-800 ไปขายใบละพัน
แถมใบน้อยพร้อม
ตาอุกเนาะ นางมาเหมากระเป๋าโดยตรงเลยค่ะ
ในใจนางก็อยากเหมาตู้เซฟคุณนะคะ
โอ้ย ว่านางถามรักตู้เซฟไปเถอะเฮ้ย
เออ นางถามรัก
นางน่ะมีเงิน นางถามตู้เซฟอะไร
เอาตู้เซฟ
เฮาน่ะ
แต่บ่มีความสามารถที่จะแบกเหมือนนาง
เฮาน่ะคือสิบ่มีเงินไปใส่ตู้เซฟขนาดนั้นดอก
890 บาท
สวย มันเวลาออกงาน นางมึงอะคนชอบออกงาน มันก็เหมือนเจ๊ เหมือนอะไรไป ก็เหมือนมาดงมาดาม มาดามไฮโซนิดนึงนะคะ
โอ้ย ซื้อถืกๆ เนี่ยพี่น้อง บ่แม่นราคาหลักหมื่น
โอ้ มันก็โอเค สำหรับใส่บ้านเฮา ใส่ไปใส่มาละกะทิ่ม
เออ บ่สิใส่ให้บ่ได้ใส่ นั่นสิซื้อเมื่ออันพายลงไปดำนาเฮ้ย
จะไปใส่มาละกะทิ่มคือเก่า เนี่ย เบื่อไวต้องเอาราคาประมาณนี้แหละ 800-900 แหละ เบื่อไวๆ นะ จะไปใส่ราคาหมื่นสองหมื่นเถอะ
โอ้ย ขี้ฝุ่นจับบัด
โอ้ย คนแบบเฮาใส่ราคาได้เขาก็มองต่ำเบิดนั่นแหละ
เออ ก็คนไม่ได้สวยเนาะ
อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
นั่นไง ในมือนั่นไง
มีราคาเขาก็บ่ได้ว่ามี
ในมือนั่นไง คุณแม่ซื้อให้อันนี้ ใบละจักบาทละกะ ตั้ง 200-300 ดอล เออ อย่างน้อยกระเป๋าสตางค์ก็แพงอยู่นะ
มีกระเป๋าคุณแม่ค่ะ
จ้ะ คุณแม่ซื้อให้
พี่น่ะเห็นป้าแกนี่ใช้ของนี่เลยเหรอ
<laughs> คุณแม่ซื้อให้ มันแต่ง โทรหาดอกจ้า
มาสาม
สาม ไปนั่งโต๊ะใหม่บ่เฮ้ย นั่งอันนี้ก็กว้างดีได้ล่ะ
อันนี้ก็ได้เด้อจ้ะ
เจ้าบ่าวนอกเครื่องแบบขอบสด กินสมใจอยากและของหมักนางนะคะ อีปูจ้า นี่ยั่วๆค่ะ
โอเคค่ะ เอาเมื่อบอกอ่อยโว้ยเอาหมากน้อยหมากใหญ่
เออสันน้ำมือมึงน่ะพอดีกว่า
เหลือพันเดียวนี่แม่ เติมด้วยกูเติมน้ำมันบอกคะ
ก็เลือกเปลือกบางๆ
ฮะ
เลือกเปลือกบาง
เลือกให้แน่จ้ะคุณพี่
ผู้เลือกเป็นนะเลือกให้แน่จ้า อีหนูเลือกบ่เป็น
แต่มันสิสุกว่าซั่นล่ะ
ให้เพื่อนเลือกให้เอาแบบสุก
นี่อันนี้เฮ้ยนี่ เอาอะเอาไปให้
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
ก็บางนะจ๊ะ คุณจะได้เปิดร้านขายที่บ้านละเนาะ
เอาลูกกลางๆให้หน่อยสักลูกไม่เอาใหญ่นะ
สปอนเซอร์รายใหญ่เปิดตัวตอนกันเงิน
นี่จะบุกฝาก ฝากสปากก็บ่ฝากเงินสู
ฝากดมได้ดมจ้า
ไปเงินเติมน้ำมัน
เอาอีกหมายนึง
แมนให้เพิ่นกรีดแบบนั้นไปให้เนาะขามลาว ซอยค่ะ ทันรถบ่ค่ะ ทันรถบ่แม่
ถ้าพ่อก็สิได้นอน นอนอยู่เด้ อันนั้นเลย ได้ด่านเลย
มาถามเพิ่นสิได้นอนได้ด่านซะดอก
แต่กูก็ท่าจะข้ามมือข้ามคืนมันยังโคตรเยอะ
ยังไม่ได้กิน ไม่ได้เรื่อย
ต้องมีมานแปดด้วย
ใครเป็นโซเฟอร์กันเล่นกันเต็มที่ โซเฟอร์กันเล่นกันเต็มที่
งานบ่ทันรถทางด่าน
รถกลางรถจะเล่นด้วยด้วยเต้าแล้วเล่นกันด้วยที่เต็ม
เต็มที่ค่ารถกับพันหนึ่งค่ะ
ถนนบ้านเขาเจ้าแต่แบบนี้แล้ว อยากคมเลยแท้ เดินเรือยังบ่งามปานนี้ อ๋อนี่มันทางเขาสร้างใหม่เขาไม่ได้เปิด เขามันติดตรงไป
นี่ติดวงเวียนบ่หน่อย
คือซีเมนต์นี่มันทางเฮ็ดใหม่เด้ทางนี้เป็นเฮ็ดใหม่ ด่านแล้วค่ะจะได้ข้ามแล้วค่ะ เสียวกับการจะทันรถหรือเปล่านะคะ
รถ น่าจะเที่ยวสุดท้าย
แม่รถเที่ยวสุดท้ายจักโมง
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มนี้เที่ยวสุดท้าย
โอ้ยยังหึง
10 โมง
ตอนนี้จักโมง6 โมงแล้ว
6 โมง 6 โมง <laughs>
ก็6 โมง
เอากระเที่ยว 6 โมงก็มีว่าเป็นตี
ห้าจะว่าชั่วโมง
6 โมงก็ดี
เที่ยว6 โมงก็มี
เดินมาจากที่ที่
กระเด็มกันเฮาทันได้ ปล่อยทันเที่ยว6 โมงเถอะ จะได้ไม่ข้าม ทันเที่ยว6 โมงกับบ่ค่ำเนาะ
โอ้ยถ้าทางบ้านเฮานี่มานี่บ่ทันแท้ๆ บ่เพิ่นจะผ่านทางมา ชาวบ้านเขาเร่งแป๊บเดียวฮอด
อยู่พี่เฮ้ย ไปนั่งทารถ
แม่รอบสุดท้ายแหละ7 โมงอยู่แล้วอ่ะ สรุปแล้วก็ได้มารอรถนะคะอีก1 ชั่วโมงของเยอะมาก มีแต่ของอำมาลาทั้งนั้น
ใส่ลายป้ายสีของมึงก็มี
ไหนอันนี้
ไก่เป็นตัวอีบ้าอยู่บ้านมีไก่ขายเหรอ
ของฝาก ของฝากมีแต่ของฝากกูจะคิดคือเมืองไหน ค่าหิว50 บาทซองกล่องก็100เด้ เขาเจ้ายังมีค่าหิว เขาเจ้าเวลาเขาเจ้ามาข่าวเขาเจ้าโพสต์ลงนะ หิวของจากมุกดาหารพุ่นเด้ เขาก็หิวคือกันเฮ้ย ทุเรียนกับลูกละ50ค่าหิว สองลูกก็ 100
ใครหรือบอกกูน่ะซื้อมาฝากเขาพ่อมันตี
<laughs> นึกว่าเขาสร้าง
มันที่ได้บ่อนค่าฝากค่าหิว
พอแล้วว่าจังสั้นเลยเจ้าหัน
นึกว่าเขาผากไปจะซื้อไปผากเขา เออ
ก็อยากจะแตกเขาก็ซื้อมาฝากเขาแบบ
เออ
เป็นทุกข์ตัวเองหิวทั้งซื้อทั้งเสียเงิน
เออเป็นเสได็จเบิดเงินเป็นหมื่นไปทั้งหมดนี่นะ
เอาเงิน11,000เหลือ200 บาทค่ะ
<laughs>
เอาหลี มึงไปแลกให้นะก็50,000อัน5,000 5,000 5,600เนาะแล้วกดออกมาอีก3,000เงินในกระเป๋ามึงให้1,100เงินในกระเป๋าอีก2,000กับ11,000เดือนเงิน200
นางบัดใส่เงินเป็น เทื่อนาก็เฮ็ดให้มันล็อกอีกธนาคารน่ะจะได้เสียเงินพามาอีก ฝากบรรยากาศไว้สักนิดจะพี่น้องถ่ารถแล้วก็สิเมื่อ
บ้านเฮานั่นไง